เอารถ บี เอ็ม มาแลกต่อจากนี้มันจะไม่อยู่อีกแล้วนี่ครับรถที่เราจะมาแลกผมจะโชว์อะไรให้ดู ชีวิตกระบะแคปชัดๆอาจจะเป็นพลังงานอะไรบางอย่าง
อะไรดลใจให้มาซื้อคันนี้
แม่งมีเบนซ์คันหนึ่งมาปาดหน้า สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะเอารถ Google อย่างนี้เนาะไม่ดูหน้าหมันไส้หรอกมั้งเอารถ
อ่า
บี เอ็ม นะครับคันคู่บุญผมนะครับมาแลกเป็นรถคันใหม่วันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นคันอะไรแต่ว่า <laughs> ต้องจากกันแล้วน้อง บี เอ็ม แต่ว่าตอนดีครับคันใหม่สุดเฟี้ยวอยู่แล้วไป อันนี้ก็คือรถคู่บุญแต่ต่อจากนี้มันจะไม่อยู่อีกแล้วนี่ครับรถที่เราจะมาแลกวันนี้แถมต้องเพิ่มเงินอีกต่างหากนะโทษทีครับไม่มีตังค์พ่อกับแม่ซื้อให้ไม่ได้อวดนะพ่อแม่ซื้อให้ไม่ต้องมาดราม่าเลยนะครับว่าอะไรนะเกาะพ่อเกาะแม่กินใช่ครับเกาะพ่อเกาะแม่กินครับเออไม่มีพ่อไม่มีแม่ผมก็ไม่มีหรอกครับแบบนี้นี่เป็นไงทำบริษัทก็ต้องอดทนหน่อยโชคดีผมไม่ได้รวยพอดีพ่อรวยเครียดมานะ <laughs> เดี๋ยวผมให้คุณเกียงเขาอินเสิร์ตไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปโชว์ข้างในนะโชว์เออโชว์ นี่ กระจกไม่มีขอบนะ
อ่า
เคยมีป่ะรถกระจกไม่มีขอบเคยมีป่ะ ไอ้เหี้ยกูโดนตีนแน่เลยวะเราเปลี่ยนจากเก๋งสี่ประตูครับเป็นรถเก๋งแคปนะครับรถสปอร์ตนี่ไม่ต่างอะไรกับขับรถกระบะแคปเลยนะไม่มีนะประตูหลังเนี่ยต้องเปิดอันนี้เข้านะชีวิตกระบะแคปชัดๆเจ๊ดูดูเลื่อนเอง
เย้ย
ดูดูแน่
เฮ้ย
ผีปะเนี่ยไอ้เหี้ยผีปะเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานอะไรบางอย่างก็เป็นได้ แต่วันเนี้ยนอนน้อยแหละ
นะฮะอันนี้เป็นช่วงเห่อรถใหม่นะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงมีรถใหม่พวกมึงไม่เห่อกันเหรอไอ้สัส
เออ
เออปกติป่ะอันนี้คือเบนซ์ E สองห้าศูนย์นะครับปี ปีขึ้นตรงนี้ <laughs> ไม่รู้ ก็เอา turn บี เอ็ม ได้เงินมา เก้าแสน แล้วเราก็ซื้อคันนี้ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนเพิ่มเงินสองแสนซึ่งตังผมไหมไม่ตังแม่สองแสนตังแม่
ไม่ได้ อ๋อ
แต่ บี เอ็ม ตังพ่อส่วนกูรับผลประโยชน์อย่างเดียว ไม่มีอะไรเลยรู้สึกเกิดเป็นลูกไงโชคดีตอนแรกก็จะไปซื้อกระบะแคปละ
อะไรดลใจให้มาซื้อคันนี้เพราะอะไรฮะ
เอาจริงเรื่องคันเนี้ยจริงวันนั้นไปเที่ยวกันกับพ่อกับแม่นี่แหละแล้วขับ บี เอ็ม ไปนี่แหละแม่งมีเบนซ์คันหนึ่งมาปาดหน้าไว้
อ่า
เป็นเบนซ์ ซี หนึ่งแปดศูนย์ สีแดงตอนแรกตั้งใจเลยจะซื้อ ซี หนึ่งแปดศูนย์ นี่ไปดู ซี หนึ่งแปดศูนย์ ที่จะเอาตอนแรกนี่ตอนแรกจะเอาคันนี้แต่พอพอเข้าไปนั่งแล้วกูตัวใหญ่ไปแม่ก็เลยบอกว่าเอาคันนู้นดีกว่าก็เลยก็เรียกว่าบุญหล่นทับประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูช็อต insert กันครับไปปุ๊บปุ๊บขึ้นไปงับ เออมาสัมภาษณ์นายทุนกันนะครับ มัดมือชกมาซื้อนะวันนี้
บ้า
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเสียใจมาก
เสียใจด้วย
ดีใจดีใจ
นั่นแหละครับ งานนี้ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยได้มาเพราะพ่อกับแม่มีตังค์เฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมใครอยากดูคลิปดีๆอยากดูคลิปอะไรจากเราคอมเมนต์มาด้านล่างครับไป นี่คือการสตาร์ทรถครั้งแรกของคันนี้นะครับผมจะโชว์อะไรให้ดู ว้าว เป็นไง ไม่ได้ขับสักที
วันเกิดปีนี้ขอถูกหวยได้ไหม ถ้าถูกหวยก็คงดีใจ มีเงินใช้